อ่ะมาเลยจ้าพี่ๆค่ะใครที่กำลังตามหามีดปังตอนะคะมีดสแตนเลสอย่างดีนะคะตัวนี้เป็นเนื้อสแตนเลสอย่างดีแล้วที่สำคัญคือมีให้เลือกหลากหลายขนาดในตะกร้าเลยแม่วันนี้ราคาเริ่มต้นพิเศษกันไปเลยค่ะนะคะวันนี้จัดโปรให้นะคะสำหรับพี่ๆที่กดหนึ่งเข้ามานะคะกดหนึ่งเข้ามาก่อนได้เลยแม่น้องจัดโปรพิเศษให้เลยนะคะวันนี้จะส่งให้ฟรีกันไปเลยนะคะใครอยากได้ราคาส่งฟรีวันนี้นะคะกดหนึ่งมาได้เลยจ้า นะคะสำหรับมีดปังตอนะคะเป็นมีดสแตนเลสอย่างดีแล้วที่สำคัญคือมีหลากหลายไซส์ให้เลือกเลยแม่นะคะใครชอบแบบไหนมากดเลือกในตะกร้าได้เลยนะคะวันนี้ราคาเริ่มต้นนะคะเหลือแค่สามสิบสี่บาทเท่านั้นจ้านะคะหามีดสแตนเลสดีๆที่ไหนได้นะคะคุณพี่มาในไลฟ์น้องแล้วนะคะกดกันไปได้เลยนะคะสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านนะคะใครที่แบบว่าเออทำกับข้าวกินเองอยู่แล้วนะแม่ห้ามพลาดมีดตัวนี้เลยนะคะเป็นตัวที่แบบว่าคนรีวิวกันจึ้งรีวิวกันปังแล้วยอดขายดีมากนะคะวันนี้คือทางร้านเนี่ยเลยมาจัด flash sale ให้นะคะเฉพาะชั่วโมงนี้เท่านั้นนะแม่ใครเข้ามาแล้วนะคะเจอราคาดีๆแบบนี้นะคะสามารถกดกันไปได้เลยนะคะวันนี้ราคาพิเศษกันไปเลยนะคะจากสองร้อยแปดสิบเก้าบาทนะคะวันนี้น้องจัดให้เริ่มต้นไปเลยค่ะแม่สามสิบสี่บาทเท่านั้นจ้า โอ้โหลดไปกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะแม่วันนี้คือจัดโปรให้เลยสุดคุ้มกันไปเลยนะคะใครโชคดีเจอไลฟ์น้องจ๋าแล้วนะคะพี่ๆขากดสั่งซื้อกันไปแล้วนะคะชำระเงินให้จบภายในไลฟ์เลยนะแม่นะแล้วก็พิมพ์สั่งซื้อมาได้เลยเดี๋ยวน้องดูแลออเดอร์ให้เป็นพิเศษรีบแพ็ครีบจัดส่งให้เลยนี่นะคะรีบแพ็ครีบจัดส่งให้เลยนะคะใครสั่งซื้อแล้วชำระเงินแล้วนะคะพิมพ์เข้ามาได้เลยว่าสั่งซื้อแล้วจ้ะนะคะเดี๋ยวน้องสารีบแพ็ครีบจัดส่งให้เลยแม่ได้ใช้มีดปังตอตัวนี้ทันใจแน่นอนนะคะเอาไปสับหมูสับไก่นะคะหรือว่าสับกระดูกเนาะทำซี่โครงทำต้มซุปต่างๆหรือว่าทำต้มเล้งนี่แม่สับกระดูกอ่อนได้แบบชุบๆๆเลยนี่นะคะราคาเต็มสองร้อยแปดสิบเก้าบาทวันนี้พิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะคะพี่ๆจ๋าราคาเริ่มต้นแค่สามสิบสี่บาทเท่านั้นเลยค่ะนะคะใครเห็นราคาถูกกว่านี้คุณพี่จ๋าไม่ต้องตกใจคุณพี่ได้รับคูปองพิเศษไปนะคะกดสั่งซื้อได้เลยแม่ นะคะใครเห็นราคาถูกกว่าที่น้องจ๋าบอกใครเห็นราคาถูกกว่าสามสิบสี่บอกพี่ๆขาพิมพ์เข้ามาอวดหน่อยว่าได้ราคาเท่าไหร่ไปบ้างนะคะเผื่อพี่ๆท่านอื่นจะอิจฉา แม่นะคะเข้ามาอวดเข้ามาอวดกันได้เลยนะคะใครที่เคยได้รับมีดปังตอไปใช้ดียังไงรีวิวให้พี่ฟังได้เลยนะคะจะบอกว่าตัวนี้นะเป็นสแตนเลสอย่างดีเลยแม่แล้วไม่ว่าจะหั่นผักหั่นผลไม้นะก็คือมีดคมกริบเลยนะคะขนาดกำลังดีมีให้เลือกหลากหลายไซส์ด้วยนะคะพี่ๆสามารถเลือกได้ในตะกร้าเลยนะคะวันนี้จัดส่งให้ฟรีด้วยสำหรับคนที่พิมพ์หนึ่งเข้ามานะคะใครกดหนึ่งเข้ามานะคะเดี๋ยวน้องเปิดคูปองส่งฟรีให้เลยนะคะวันนี้ราคาพิเศษเนาะสำหรับมีดปังตอมีดสแตนเลสนะคะตัวนี้นะคะเป็นมีดที่แบบว่าเออคนรีวิวคนใช้กันเยอะมากแล้ววันนี้คือราคาพิเศษค่ะจากราคาสองร้อยแปดสิบเก้าบาทนะคะน้องจ๋าจัดโปรให้เลยค่ะพี่ๆเฉพาะในไลฟ์เท่านั้นนะคะเหลือแค่สามสิบสี่บาทจ้ะแม่ สามสิบสี่ บาทค่ะ ได้มีดไปเลยนะคะ เป็นมีดสแตนเลสนะคะ ลายสวยอย่างดีนะคะ ดูหรูดูไฮโซดูทันสมัยที่สำคัญคือคมกริบนะคะ ไม่ต้องกังวลในเรื่องการสับกระดูกอ่อนเนาะ หรือว่าจะหั่นเนื้ออะไรอย่างเงี้ยแม่ บางทีคือแบบว่าหั่นเนื้อมันเหนียวใช่ไหม แล้วเวลาเจอมีดไม่คมเนี่ยมันเสียเวลา แล้วมันก็จะหงุดหงิด แต่ตัวนี้คือคมกริบนะคะ กดกันไปได้เลยในราคาพิเศษเพียงแค่ สามสิบสี่ บาทเท่านั้นเลยจ้ะนะคะ สามสิบสี่ บาทเท่านั้นเลย ใครสั่งซื้อแล้วพิมพ์สั่งซื้อมาเลยจ้ะแม่ น้องจะได้รีบไปแพ็คนะคะ รีบจัดส่งให้เลยนะคะ ดูแลออเดอร์ให้เป็นพิเศษเลยสำหรับคนที่พิมพ์คำว่าสั่งซื้อเข้ามานะคะ พี่ๆจ๋า คนที่พิมพ์คำว่าสั่งซื้อเข้ามาเดี๋ยวน้องดูแลออเดอร์ให้เป็นพิเศษเลย นี่ รีบจัดส่งให้ไปเลยนะคะ จะได้รีบใช้รีบไปทำกับข้าวกันได้เลยนะคะสำหรับมีดปังตอวันนี้นะจ๊ะ มีให้เลือกหลากหลายไซส์เลยนะ ราคาพิเศษเลยค่ะแม่เฉพาะในไลฟ์นะคะ ตอนนี้คือใกล้ครบจำกัดจำนวนนะแม่ ใกล้ครบจำนวนแล้ว หนึ่งร้อย ท่านแรกเท่านั้นนะคะสำหรับราคา สามสิบสี่ บาทนะคะ ตอนนี้คือ สามสิบสี่ กว่าท่านเออสามสิบสี่ กว่า อ่า เกิน สามสิบ กว่าชิ้นแล้วแม่ อ่ะ เกิน สามสิบ กว่าเซตแล้วนะคะ รีบกดกันเข้ามาได้เลยนะคะ เหลืออีกไม่กี่เซตเท่านั้นนะคะ น้องขอจำกัดสิทธิ์แค่ หนึ่งร้อย เซตแรกเท่านั้นนะคะสำหรับมีดปังตอนะคะ ใครที่กำลังแบบว่าเออหามีดที่มันคมกริบเนาะ เวลาทำอาหารจะได้แบบว่าทำได้สะดวกสะดวกสบายนะคะ จะหั่นหมูหั่นไก่หั่นเนื้อคือทำได้หมดเลยแม่ หรือว่าจะไปแร่ปลาก็คือสามารถทำได้เลยนะคะ มีดปังตอวันนี้ราคาเริ่มต้นเหลือแค่ สามสิบสี่ บาทเท่านั้นเลยจ้า นะคะ ใครสั่งซื้อแล้วพิมพ์สั่งซื้อมาเลยนะคะ น้องจะได้รีบไปแพ็คของนะคะ จะส่งให้ไปเลยจ้ะพี่ๆจ๋า